บอกเลยนะครับว่าแชมป์ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเช้านี้เรียกได้ว่ามาเป็นคู่เรียกว่าคู่รักแห่งวงการกีฬาเลยก็ว่าได้
อืม
ล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทย คนแรกของโลกใช้คำนี้ the first
ครับผม yes
นะที่สโมสรยูเวนตุส
อืม
เชิญไปเป็นเซเลบริตี้ด้วยนะฮะไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าแฟนของคุณแชมป์น้องวิวพงษ์ชนกครับ
ครับ
สวัสดีฮะ
โอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับคุณวิว
อรุณสวัสดิ์ครับวิว
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่เป็นทุกอย่างนางงามพิธีกร
อืม เขาเป็นนางงามด้วย
นางงาม
อ๋อเหรอ
มิสไทยแลนด์ไงมิสไทยแลนด์เวิลด์
มิสแลนด์เวิลด์ปี 2009 ค่ะช่อง
อ๋อ
ต กเอาไม่รู้ได้ยังไงไม่รู้ได้ยังไงคุณไม่รู้จักนางงามได้ยังไง
เออ มิสเกย์ไม่มีนะ
แล้วแกคิดว่าเด็กเอาถามจริงๆเถอะวู้ดดี้แกรู้จักฉันมาเกือบ10
ครับเจ๊
กว่าปีเนี่ยแกคิดว่าคนอย่างฉันจะไปดูประกวดนางงามไหม
อ๋อเออไม่แน่
เออเนอะเนอะ
เออ
ไม่แน่ไม่แน่
คิดว่าน่าจะติดเลยล่ะ
ดูก็โลกแตกแล้วล่ะคืนนี้ก็ต้องไปฝึกเที่ยวอ่างแล้วล่ะถ้าดูประกวดนางงามเนี่ยเออ
ถามแชมป์ก่อนดีกว่าคิดว่าทำไมทางสโมสรยูเวนตุสเนี่ยนะครับถึงเลือกให้เราเป็นเซเลบริตี้คนแรก
อืม
อืม
คือผมว่าน่าจะเป็นวิธีในการ
จากไทยนะใช่ไหม
เออ
คือวิธีในการทำรายการมั้งครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ทำเป็นพิธีกรกีฬาบันเทิงวาไรตี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่ในโลกจะอายุประมาณ 30 40 หรือ 50
อ่า
อ๋อ
พอเขาเห็นวิธีที่ผมทำรายการช็อตเด็ดกีฬาแชมป์เนี่ยอาจจะเห็นว่าอ่ะพิธีกรนี่แต่งตัวนะเอ้ย หน้าตาเด็กแล้วก็มีสไตล์ผมอาจจะมีสไตล์ของผมที่เหมือนกับว่าจะทำให้มันๆนะครับผมทำกีฬาในสไตล์กีฬาบันเทิง
อืมอืม
sportainment
อืม
แล้วก็ 4 เดือนก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาเขาก็ได้เชิญเราไปเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์เขาก็เลยอย่างน้อยเนี่ยเขาก็เลยรู้ว่า
อืม
ทีมระดับโลกเนี่ยก็เคยเชิญเราไปแล้ว
อ่า
เหมือนกับเรามี reference ที่ดีว่าทีมเบอร์หนึ่งของโลกเคยเชิญไปแล้ว
อย่างนี้ต้องสมัครไปไหมเราต้องสมัครเองไหมหรือว่าอยู่ดีเขาก็เชิญมา
ผมว่าสมัครคงยากครับผมว่า
สมัครคงยาก
เขาสมัครยาก
คงจะเป็นความโชคดีในจุดหนึ่งผมมองในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อืม
ว่าตอนนี้ที่ยุโรปเนี่ยเศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาลง
ครับ
อืม
แล้วก็เอเชียเนี่ยจะเป็นแหล่งใหม่ที่ประเทศอยากจะเข้ามาลงทุนเยอะ
อืม
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเขาก็อยากจะสานสัมพันธ์
อืม
กับในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยแหละ
กับในวง
ครับ
เอเชียของเรา
แต่ที่ผมว่าคนสงสัยไงว่าส่วน
ว่า
ค่ะ
ใหญ่จะเป็นดาราเป็นนักร้องใช่ไหม
อืม
อืม
แต่นี่พิธีกรรายการกีฬาไงก็เรียกว่าทำไมมันมาโป๊ะเชที่แชมป์
พิธีกรส่วนใหญ่ คุณดูสิอย่างมีบิลเกตมีชากิล่ามีจัสตินบีเบอร์อะไรอย่างนี้แต่ละโอ้โห
อ่า
ทำไมไม่เป็นณเดชน์หรือทำไมไม่เป็น
เจมส์จิ
ประมาณเนี้ย
เออ
คือทุกคนที่พูดมาก็ดังกว่าผมทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขามองเราแล้วเขารู้สึกว่าเรามีความพิเศษแล้วก็
ครับ
อืม
ไม่ค่อยเหมือนใครก็คืออย่างที่บอกว่าพิธีกรเนี่ย
เป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรแล้วก็ผมอาจจะโชคดีที่ผมเคยออกเทป
อ๋อเคยออกเทปไงกับกาละแมไง
คือ คือฝรั่ง
อ๋อ
คือฝรั่ง
จำไม่ได้นะ
อยากบอกต้องออกเทป
ใช่
นานแล้วนาน
ไง
ใช่ถูกต้องคือ
แล้ว
นี่
ฝรั่ง
ใช่ใช่
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
ไม่รู้จะจำไม่ได้เมื่อก่อนมีกะละแมมีหนุ่มกรร
อ่ะ ชื่อเพลงอะไรนะพี่แชมป์
เพลงชื่ออะไร
ชัยไง
คำง่ายๆ
ชื่อเพลง
I miss you
I miss you เห็นไหมล่ะเห็นไหม
อ๋อ
คือเขาคงจะบอกว่าให้พิธีกรคนนี้เป็นกีฬาเป็นบันเทิง
ล่ะ เออเลิศจังเลย
แล้วก็เคยออกเทปแล้วก็มีแฟนคลับด้วย
เออ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อะไรเขา ก็คงอยากที่
อ๋อ
แล้วเพลงพี่ขึ้นชาร์ตด้วยไง
จะรู้จักกับเรา ขึ้นชาร์ตนะฮะ
ร้องได้เปล่า
พ่อเป็นดีเจอยู่
อีบ้า
เปิดสักนิด จริงๆไม่จริงใช่ป่ะครับไม่ใช่ใช่ป่ะพี่
บ้า มา
ไม่ใช่เอา
ไม่ใช่
แล้วยังไง
โน้ตบุ๊ก
ทำไมทั้งคู่เนี่ย ถึงต้องไปเป็นแพ็คคู่
เออ
เออ
คือผมว่ามันคงเป็นเรื่องที่แบบลงตัวด้วยมั้งครับ
ไปเสนอเขาด้วยแบบไปผมไปต้องเอาแฟนผมไปด้วย
เออ
เขาก็คงดูแบบผมว่าเวลาคนระดับนี้เชิญมาเนี่ยเขาต้อง research ข้อมูลแล้วคือคงมีอย่างเงี้ยครับที่บอกว่าเคยทำในสิ่งที่พิธีกรทั่วไปอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำแล้วก็อ่ะมีแฟนเป็นนางงามอีก
อ่า ครับ
นี่ไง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 นี่
เอ้ยแล้วก็เขาก็คงอยากจะรู้จักว่าแล้วสรุปเนี่ยคุณเป็นคนยังไงไหนมาบิน
อืม
มาดูตัวหน่อยซิอะไร
อ่า
คุณมดดำปีหน้าก็ได้ไปนะอิตาลีเนี่ย
อ๋อ ไปทำอะไรกัน
เดี๋ยวก่อนไปทำอะไร
ไป
อ่ะทีมยูเวนตุสเนี่ยคุณก็เป็นตุ๊สเนี่ย คุณไปได้นะ จริงๆยูเวนตุสยูเวนตุสได้อยู่
อ๋อยูเป็นตุ๊ดเหรอ อันนี้ยูเวนตุสอันนี้ยูเป็นตุ๊ด
บ้า
ยูเวนตุสคุณได้ไปแน่คุณมดดำ
เอ้า ถาม
เดี๋ยวก่อนถาม
อะไรอีกล่ะ
สงสัย
ฮะ
จะถามทำไมอ่ะ
เอาถาม
ก็สงสัยเขาถามกันดิ
เชิญ
เวียงแล้วเนี่ย
เนี่ยคือไปแล้วต้องทำอะไรอ่ะ
เออ
หน้าที่ของ
คือตอนแรกเนี่ยผมในมุมผมคือที่ผมได้ไปบาร์เซโลนาเนี่ยคือไปเนี่ยเขาก็จะให้ไปดูแบบสนามแบบ exclusive เลย
อ่า
ค่ะ
คือพวกนี้เวลาเขาซ้อมกันเนี่ยจะเป็นความลับสุดยอดคนธรรมดานี่เข้าไป
อ่า
อืม
ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คู่แข่งรู้ว่าเขาเข้ามาแผนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาพูดบ้างได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ให้เขาพูดนิดนึง
จะบอกว่าวันนั้น
นิดนึง
วัน ที่เขาซ้อมคือวิวไม่ได้เข้าค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าสนามซ้อมไม่ให้ผู้หญิงเข้าค่ะ
อ๋อ เฉพาะแชมป์ โอ้ดีแล้วชะนีอย่าไปเข้าสิเข้าไปทำไมล่ะ
เข้าไปเดี๋ยว
เขาบอกว่า
ก็ใช่ไงก็ถูกแล้วไปอยู่
เขากลัว
เดี๋ยวเสียสมาธ
ไปเดินช้อปปิ้ง
เขาบอิกว่าเดี๋ยวสวยเกินเดี๋ยวนักบอลเสีย
เออ
โอ้
สมาธิ
อ๋อเหรอ
เลยนั่งรอเขาใช่ใช่ค่ะ
อ๋อลือ
อ่
พี่แชมป์เข้าไปคน
ครับ
า
เดียววันที่ซ้อม
คือตอนแรกเนี่ยกะ
อ๋อ
อ๋อ
จะไปผมนึกว่าเขาจะให้เราไปทำรายการแต่ไปเนี่ยเหมือนกับเขาต้อนรับเราเป็นเซเลบริตี้
ครับ
อืม
ตั้งแต่ลงเครื่องบินแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เขาจะมีช็อตเด็ดมา
ค่ะ
อ่า
คือสโมสรเขาเนี่ยมีโลโก้เป็นฉายาเขาเป็นม้าลายไง
ค่ะ
คือวันแรกมาเนี่ยก็เอารถม้าลายมารับอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อลือ
ค่ะ
โอ้
เหรอ
รถเป็นลายม้าลาย
ไฮโซนะ
มาอะไร
ซึ่งเขาบอกว่าในโลกนี้มีแค่
นี่
ฮัมเมอร์ม้าลาย
เนี่ย
โอ้โห
ไอ้วู้ดดี้เคยซื้อมาไปไหนแล้วนะ
ซึ่ง
<laughs> ทิ้งไปละ <laughs> กินน้ำมัน
กิน
เขา
ชิบหาย
น้ำมันจะ
เนี่ยเขาบอกโลกนี้โลกที่มีสองคัน
อ่า
ก็ฮาดีนะฮะนั่งคันนี้นี่โอ้โหพอรถไปในเมืองเป็นไงวิวกระแสตอบรับ
คนก็มอง
คนก็
คนมอง
เขาบอกใช่
มอง
เพราะมันเป็นหมาลายใช่ไหมน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะมีอยู่คันเดียว
ใช่
นี่เดี๋ยวก่อน
อะไรแล้วนอกจากดูสนามแล้วได้อะไรอีกได้สิทธิพิเศษอะไรอีก
ดู
ที่พิเศษสุดก็คือได้ไปนั่งในห้องที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมาครับ
อ่า
ชื่อว่า Legends Club ห้องตำนาน
อ่า
ห้อง
อ่า
ค่ะ
ตำนาน
ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่สวยที่สุดแล้วก็ตั๋วแพงที่สุดตั๋วใบหนึ่งเกือบที่นั่งละ
อ่า โอ
อ๋อลือ
25,000 แล้วก็เข้าไปเนี่ยจะมีโต๊ะดินเนอร์ต้อนรับก่อน
้ อ่า
อืม
นะฮะให้เราทานอาหารแล้วก็จะมีครัวเปิด
อ่า
จะได้ไปดูว่าพ่อครัวเนี่ยทำอาหารอะไรมาแล้ว
ทำอะไรบ้าง
อ๋อเขาจะมีเชฟ
เราก็สาม
ก็เรา
เลย
มีเชฟมาทำ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เชฟก็บอกว่าจะทานอะไร
โอ
เขาก็จะมาถามเรา
้
appetizer เรียกน้ำย่อย
ก่อน อืมจานหลัก
main course
อันนี้ผู้หญิงเข้าได้
ได้
เขาได้
อันนี้ใครอันนี้ก็เข้าได้แล้วก็เนี่ยมีของหวานและที่สำคัญที่สุดเนี่ย Legend ก็คือ ตำนานชื่อดังของเขาเนี่ย
ตำนานของเขา
ค่ะ
จะมานั่งชมเกมกับเราด้วย
ที่นั่นด้วย
นี่แต่เสื้อตัวนี้ของคุณนี่เลอค่านะตัวละกี่แสนเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
เขาบอกตัวละ 2-3 แสนนะตัวนี้นะ
ฮะ
หลัก
เป็นแสน
หลักแสน
ไม่ได้เป็นหลักแสนเป็นหลักแสน
เป็นแสน
อันนี้เขาให้ด้วย
เสื้อหนัง
อันนี้ให้มาครับ
ทางยูเวนตุสให้
ค่ะ
เขา
มา
เขาใส่
ให้เหรอ
คือความโชคดีเนี่ยคือ
จะดี
เราไปเมืองนอกเนี่ยคือผมจะคิดว่าผมต้องการเสนอความเป็นไทยเนี่ย
อ่า
ให้ดีที่สุด
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยก่อนไปเนี่ยผมก็ไปตัดสูทอะไรมา
อืม
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือเขาเห็นเขาก็ประทับใจว่าอย่างน้อยเนี่ยเราใส่ใจกับการแต่งตัววันแรกเขาให้ของขวัญผมเนี่ยเป็นเนคไท
แต่งตัว
ครับ
อ่า
ถ้าเกิดในรูปเนี่ยมีคือเนคไทเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเนคไทอันเนี้ยไม่มีขายที่ไหนในโลกเลย
อืม
อืม
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเป็นเนคไทที่ทำให้เฉพาะนักกีฬาแล้วก็
อืม
อ๋อ
ผู้บริหารเท่านั้นมันเป็นเนคไท
ของสโมสร
แล้วก็มีตราของสโมสร
อืม
ค่ะ
ยี่ห้อเนี้ยทรุสซาดี้เป็นยี่ห้อสูทที่ดังของอิตาลี
อ่า
ตัวเนี้ยเท่าที่ดูตัวหนึ่งเขาบอกเท่าไหร่คุณรู้ที่รู้ไหม
เดี๋ยวจะถามเขาเลยดีกว่าตัวนี้กี่แสน
ตัวเท่าไหร่อ่ะจริงๆอย่าแอปพูด
6 หลัก แสนหนึ่ง
เท่าไหร่
100,000
ตัวนี้ 100,000
ใช่ไหม
100,000
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าแพงกว่านั้นเนี่ย
เขาบอก500,000ไม่ใช่เหรอ
ตัวที่คุณใส่อยู่ที่เสื้อตัวละ500,000 บาท
500,000
500,000
ไม่ถึง
ไม่เดิน
อ่ะไม่ถึง
อย่าโกหกกลางอากาศ
เราขอซื้อต่อ50,000มา
เออ
เอาต่อมาถ้าไม่ถึงแสนมา
คุณไม่ใส่หรอกให้มดดำเถอะ
เออมา
มาให้มด
คุณมดดำใส่เหมือนวินมอไซค์อะ เขาใส่แล้วเท่อะยาเลยคุณมดดำ
เออ
ให้เขาไปเถอะแต่เห็นบอกได้เจอนักเตะดังๆหลายๆคนเลยใช่ไหมพี่
เออ
ก็ได้เจอเกือบทุกคนนะครับแล้ว
อืมค่ะ
อืม
ก็วันแรกที่มาเขามีนักบอลคนหนึ่งดังมากคือแบบเป็นตำนานของทีมชื่อพาเวลเนดเวด
ครับ
นะฮะจะเป็นผมเนี่ยคนนี้ที่
ค่ะ
คุณเน็ตเวทดัง
เดิน
ที่เดินด้วยกัน
มาก
เหรอ
เนดเวดเนี่ยได้รับ
ใช่ใช่
รู้จักเหรอ
รางวัลเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลก
รู้จักครับผม
อืม
ค่าตัวแพงที่สุดอันดับ
ค่ะ
28
แล้วคุยอะไรกันคุยอะไรกัน
ใช่
ผมสอนเขาภาษาไทยนะฮะ
แล้วเขาก็พาทัวร์
เออ
แล้วเขาก็พาว่าเนี่ยประธานนั่งตรงนี้นะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ทักว่าเนคไทสวยว่าเนคไทเนี่ยผมใส่เหมือนกับเขา
สนาม อืม
เอ
เป็น
อ๋อ
อ
เนี่ยเป็น
นี่ไงนี่ไง
มันสรุปว่าก็คือได้ไปเที่ยวกินฟรีแล้วก็อยู่แบบพระ
เนคไท
ไฮโซ
ราชาอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
และได้อะไรต่อหลังจากนี้
ดูแลอย่างดี
เขาก็คงหวังว่าเรากลับมาเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องของสโมสรของเขาบ้างอะไรเงี้ยเพราะ
อะไรต่อ อ๋
อืม
ว่า
ค่ะ
อ
เอเชียก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เขาสนใจที่เขาจะมา
นี่แต่ขนาด
อืม
อืม
เดียวกันคุณได้ของมาได้เสื้อแพงๆได้นี่
เออเออ
คุณนี่เอาทองม้วนไปฝากเขาเหรอ เอาทองม้วนไปฝากเขา
ขนมขนมไทยไงคะใช่ไหม
โอ้โห
เออ
100 กว่าบาททองม้วน
ไม่ลงทุนเลยแชมป์
ฟังนิดหนึ่งฮะ
เอาฟังนิดหนึ่งครับ
เออ
ฟั
ฟัง
งผมก่อนคือผมรู้ว่าเจ้าของทีมอายุ 37 ครับ
นี่ไง
อ่า
ค่ะ
ผมแล้วก็เป็นครอบครัวตระกูลแอกเนลลี่ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีของ
อ่า
อ่า
อิตาลี
อืม
เป็นเจ้าของรถเฟียตจี๊ปมีหุ้นในเฟอร์รา
ครับ
อ่า
รี่
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วคุณจะให้คือเขามีหมดแล้วไง
ค่ะ
เขามีหมดทุกอย่างในโลก
ผมก็เลยคิดว่าซื้อนาฬิกาซื้อเสื้อซื้อไทซื้ออะไรไปเขามีเป็นหมื่นล้านอ่ะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่คนมีหมื่นล้านในอิตาลีซื้อไม่ได้คือขนมไทย
ถ่ายอืม
เออจริง
ผมอันนี้คือ
เออ
ใช่
วิธีคิดผมก็เลยเอาทองม้วนมาให้เขา
เหรอ
เออ
คุณเอาไปกี่กล่องอะ
ผมเอาไปเยอะเหมือนกัน
เยอะมาก
เอาไปเยอะ
แล้วผมเอาไปให้ผู้บริหารเขา
ค่ะ
อืม
อ่า
อันนี้ซื้อได้ใน
อืม
King Power นะ
ก็
อร่อยมาก
ใช่แล้วนี่คือเข้าใจข้อมูลคุณแชมป์แล้วแต่แฟนคุณมาแค่นี้ใช่ไหมหรือว่า
เดี๋ยว
เหมือนมานั่งเฉยๆเลย
ก็ไม่ใช่ก็ให้พี่เขาพูดก่อนไง
ไอ้คุณ
ยังไงหรืออะไร
ไม่ ฟังผมนิดนึง
งงครับคุณแชมป์ครับผม
คือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า save the best for last
นี
แย่
save the best
ผมเนี่ย
ภาษาไทยแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอาจารย์ save
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
save คือว่าป้องกัน
เออ
อ่าแล้ว อะไร
the best ความสวย
เออ
อ่า for last
ป้องกันความสวย for last ก็คือ
ไปเรียนใหม่ไปแจ็ค
โอ้ยไม่เข้าใจอ่ะ
ของดีต้องเก็บไว้อันดับ
ไม่เป็นไร
อ๋อของนี้
ของดี
สุดท้าย
ต้องเก็บไว้
ถูก
พูดเล่นของดีเก็บไว้
อ๋อ
เออ
เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นนางเอกเดี๋ยวเขามาสุดท้ายผมก็จะเล่าแล้วก็คือสิ่งสำคัญที่สุดผมอยากจะย้ำตรงนี้ฮะว่าอยากให้คนไทยเนี่ยฝันสูง
อ๋อ ครับผม
ไปปะกันที่ไหนอ่ะ ไปปะกันที่ไหนไปเจอกันที่ไหน
เจอกัน
อุ้ย
ฮะ
เจอตอนไหนนะ
ไปปะ
ยาวเลยนะ
ไป
ไปปะ
เรื่องเนี้ย
เจอกันที่ไหนก็อยากรู้ฉันเองฉันอยากรู้อยาก
เดี๋ยว
เขาไปสัมภาษณ์กัน
เหรออ๋อ
เรื่องนี้ยาวเรื่องนี้ยาวตอนที่ผมทำรายการเสียงบันเทิงสดผมมีโอกาสไปสัมภาษณ์เหล่านางงาม
เคยออกพี่วูดดี้ อ่าใช่ค่ะ
แล้วชอบไหมชอบปิ๊งเลยเหรอถูกใจเลย
ตอนนั้นผมมีแฟนแล้วผมไม่ได้สน
อ้าวเรามีแฟนแล้ว
ตอนนั้น
คุณนี่ไม่เคยโสดเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น แล้วก็รู้จักกันแล้วผมชื่นชมเขาเพราะเขาเป็นนักกีฬาที่สวยและมีความสามารถ
อ๋อเป็นนักกีฬาอะไรบ้างฮะ
ค่ะเทควันโดค่ะ
เทควันโด
อ๋อเทควัน
ทีมชาติ
นี่คุณไม่ได้
โด
ค่ะ
ติดตามอะไรเลยสักอย่างนะมดดำ
เป็นเทควันโดนี่เขาเตะเก่งมากพี่
แชมป์เทควันโดนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ในฐานะพี่วิวนะฮะเป็นมิสไทยแลนด์
ได้ข่าวว่าอายุเยอะกว่าวิวไม่ใช่เหรอ
ผม24
เออ
วิวเป็นมิสไทยแลนด์
พี่วิว
ไม่อยากแก่ไม่อยากแก่อยากเด็กอยู่
วิวอายุเท่าไหร่ครับ
22ค่ะ
โอ้ผม24แล้วแก่กว่าวิวในฐานะเป็นมิสไทยแลนด์
ว้าว
เวิลด์เนี่ยนะครับก็คือชาวต่างประเทศเนี่ยเห็นความสวยความงามอึ้งของเราไหม
เออ
ก็วันนั้นที่ไปวันแรกก็มีคนให้ความสนใจคือว่าเขาบอกเป็นนางงามหรือว่าเป็นนักกีฬาด้วยเหรออะไร
ครับผม
อืม
เงี้ยเขาก็มาสัมภาษณ์ค่ะวิวกับพี่แชมป์แล้วก็มีแบบว่าให้เตะโชว์ด้วยกลางสนามฟุตบอลค่ะในวันที่แข่งขันฟุตบอลลงไปกลางสนามเลยแล้วก็เตะทั้งส้นสูงตามภาพเลยค่ะ
อันนี้คือก่อนเกมที่เอซีมิลานจะเจอกับยูเวนตุสซึ่งเป็น
ฝนตกด้วย
อืม
เกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเขาก็เชิญเราไปออกทีวีที่
ใช่
อืม
อิตาลีแล้วพิธีกรเขาก็ถามคำถามผมอึ้งเขาบอกว่า
ค่ะ
เฮ้ยประเทศไทยมีมวยไทยเนี่ยเขาอยากรู้ว่าคนไทยเนี่ยเตะต่างจากคนอิตาลียังไง
ยังไง
ผมก็อึ้งเนี่ยแล้วจะตอบยังไงเนี่ย
อ๋อนี่ไปออกรายการของเขาด้วยเหรอ
นี่เนี่ย
ใช่ค่ะเขาสัมภาษณ์
เดี๋ยวเขาฟังเสียงนิดนึงฟังเสียงนิดนึงฟังเสียงนิดนึง
From Pavel Nedved, who come and presented me with the Scudetto that they won last season. That was a shock. So unbelievable.
È stata veramente una bellissima esperienza, tutto
ผมมีแปลด้วย
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
นี่ล่าม
ภาษาอิตาลี
bene, è stato soprattutto incredibile aver avuto l'occasione di
นี่คุณไปออก ช่องของเขา
นี่ทีวีที่อิตาลี
ค่ะ
This answer gonna make Christina very happy.
เออ
Alessandro Del Piero.
E questa risposta ti renderà molto felice perché Alessandro Del Piero.
คนซ้ายนี่เป็นนางงามอิตาลีนะ
เขาพูดเร็ว อ๋อเป็นนาง
คนใส่หมวกเนี่ยนางงามเป็นมิสอิตาลี
เออ
ค่ะ
คุณ
เอาอย่างนี้
ภาษาจะพูดเร็วมาก
คนอิตาลีพูดแรปมากเลย
คนอิตาลีพูดเร็วมากฟังไม่รู้เรื่อง
พูดเร็วมาก พูดเร็วสุดๆ
น้องวิว
ค่ะ
พี่ถามจริงๆเถอะ หนูไม่กลัวเหรอคนเขาบอกพี่แชมป์เป็นเกย์อ่ะเขามาคบหนูบางหน้าหนูไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอลูก
ของหนูเหรอคะก็ตอนแรกก็กลัวค่ะเพราะว่ามีคนบอกหลายคนมากตั้งแต่ก่อนคบพี่เขาแล้วก็บอกว่าวิวเขาเป็นเกย์นะอย่าไปยุ่งนะ
เออเออเออ เออ เออเขาเป็นเกย์เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้คบกับพี่เขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขา
เขาไม่เป็น เขาเป็นใบ
ไม่ใช่ค่ะเขาก็เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแมนมากนิสัยดีมาก
เราเคยด้วยกันแล้ว
จริงเหรอ
แชมป์บอกเข้าไปไม่เป็นไร เราต้องยอมรับนะแชมป์
สรุปแล้ว แชมป์เอาจริงเนี่ยคนก็บอกว่านี่เป็นเกย์แน่นอนต้องเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างงี้ไม่รู้สึกกระทบกระเทือนอะไรเลย
เป็นใบ เป็นใบเคยแล้วเคยแล้ว
ก็ตอนแรกก็รู้สึกค่ะแต่ว่าพอได้คบแล้วก็ได้พูดคุยค่ะก็มั่นใจไม่ใช่อ่ะ
ใช่เกย์ไหม อ่ะแล้วคุณยังมีคนว่าคุณเป็นเกย์เป็นเก้งอยู่ไหม
เวลามีคนมาพูดนะ
ก็มีอยู่เนาะ
ผมจะบอกว่าไปถามแฟนผมอย่ามาถามผม
นี่ไงนี่ไงลองสักครั้งเซ่ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ โชว์จากที่นั่นก่อนได้ไหมเพราะวันนี้มาของวอดอเนี่ยจะพิเศษกว่าที่นั่น
ครับ ยังไงยังไง
นั่นไง
แต่ที่นั่นเนี่ยวิวดังมากที่อิตาลี
ยังไง เออ
เพราะอะไร
ฉากก็ฉากที่ผมบอกไง
อ๋อ
เขาถามผมบอกว่าคนไทยเนี่ย เตะบอลต่างจากคนอิตาลียังไง
อืม
ผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็เลยบอกว่า
อืม
คนนี้เขาเป็นเทควันโดฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยมีความสามารถในการเตะสูงได้ครับ
ครับ
เพราะนางงามเขาสูง 185
อ่า
ค่ะ
ปรากฏว่าวิวเนี่ยเตะกับโดนหน้าเขาเลย
โอ้โห
โอ้
เขาเลยประทับใจ
วิวสูงเท่าไหร่
มีภาพไหมมีภาพไหม
วิสูง 175ค่ะ
เนี่ยมีภาพเนี่ยลอง
อ่ะ
ดูได้
เพลงมาเพลงมา
นี่
อ่ะขอเสียงด้วยนะครับ
ผมก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดลูกว่าลูกบอลวิ่งมาเนี่ยจะเตะยังไง
ต้องเกาะพี่แชมป์นิดนึงค่ะพอดี
นี่
โอ้
ส้นสูง
นี่ไงนี่
ช็อกกันทั้งสนามแต่วันนี้จะมาในสิ่งที่เหนือชั้นกว่านั้นเพราะว่ามา
โอ้โห
คือ
ให้พี่วู้ดดี้
อะไรเอ่ย
วันนี้คุณเมียจะมาโชว์
ก็มีโชว์เตะแผ่นไม้นิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคนจับค่ะนี่ถอดรองเท้ารอแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
เตะไม้หัก
นี่ไงเห็นไหม
ไม่ต้องห่วงผมไงผมไหว
โอเค
ไหวเปล่า
อาจารย์แจ็คไหวนะ
ตอนป .4 เนี่ยผมได้สายดำเทควันโดเนี่ย
มาดับ
สายดำ
สามไหม
นี่
ไม่ได้ซักใช่ไหม
ผ่าครับผม
คือ
อาจารย์แจ็คมา
อ่ะ
พระเอกกังฟูแพนด้า
ทีละแผ่นสิ
ได้ครับผม
ทีละแผ่น
ทีละแผ่นทีละแผ่น
ทีละแผ่นทีละแผ่นให้คุณ
ก่อน
เอาแบบไหนครับ
เอาอย่างงี้จับอย่างงี้ตอนที่เราซ้อมกัน
ตรงกลางเลย ได้
จับให้เป็นต้อง
นี่อย่างงี้อย่างงี้
จับให้เป็นต้องจับยังไง
นั่นแหละ
นี่อย่างนี้เลย
เขาจับแม่นอยู่แล้ว
ผมซ้อมมาแล้วมาเลย
โอเคนะ
เต็มที่
เอาให้โดนตรงนี้นะ
ใจ
โอเค
โอ้โหเฮ้ย
เอายัง
เอาเลยโถไม่เคยกลัว
เอ๊ะ
นี่ไงว้าย้
โอ
โอเคไหม
อ่ะต่อ
เฮ้ย
ไม่ไหว
ต่อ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 
อ่ะสองแผ่นเลยก็ได้ค่ะมา
เฮ้ยบ้าไม่เอาจริงเหรอได้เห
สองแปด
ได้เห
รอ
ได้มาจับล่างจับบน
รอวิว
เป็นผู้หญิงนะแข็งแรงเหรอ
อ๋อก็แข็งแรงอ่ะ
ทุกวันนี้ยังซ้อมเทควันโดอยู่ป่ะ
ยังซ้อมอยู่ยังออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆค่ะ
เออเลิศเนาะ
สองแผ่น
แจ็คแน่นๆนะ
โอเคนะ
แน่นๆแจ็คแน่น
อย่าให้กลายผมเป็นอะไรนะ
เออ
ๆอย่าสั่นสิแจ็คอย่าสั่น
เอ๊ะ โอ๊ยจับแน่น
จับแน่นๆ
แบบแน่นๆ
ใช่ ครับผม
ๆอีกรอบอีกรอบจับแน่นๆนะจับแน่นๆนะเพราะไม้มันจะกระเด็น
เฮ้ย ฝากด้วยนะ
ได้เลยครับ
โอเค เอ๊ะ
เออ
โอ๊ยไม่หัก ลองไปเร็วก็ได้
ไม่หักละไม้ละแขนก็เนี่ย แขนก็จะหักแล้ว เอาเดี๋ยว
ผมว่าสอนมดดำเตะดีกว่า
คุณมาดำดีกว่า
เอาวิวสอนมดดำเตะดีกว่า
เนี่ยคุณมาดำมา
มาสอนมดดำ
สอนพี่มดดำใช่ไหมคะถือก่อน
ได้เลยพี่
ถือสิ
แจ็คถือ
มา
ขอโทษแทนแฟนด้วยนะครับผม
วิวสอนวิวสอนวิวสอน
ก็ท่าแรกก็คือยกงี้ก่อนแล้วก็บิดแล้วก็ดีดค่ะ
โอ้สบายเอวเขาพลิ้วอยู่แล้ว
ไอ้
อ่ะลองดูเจ๊
อย่างนี้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเอาต่ำๆก่อนเอาท่าง่ายกันดีกว่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเตะตรงๆนี้ดีกว่า
อย่างนี้
เอาเตะมาเลยเจ๊มา
เดี๋ยวก็จะจับตรงนี้
ได้
อันแรกเนี่ยเอาเตะให้โดนก่อนไม่ต้องหัก
เออ
อ่ะดีดอยู่นี่อ่ะ
เตะให้โดนขอเสียงป้าบ
ถีบเหรอ
เตะค่ะเตะดีดอย่าง
เตะ
ขอเสียง
เงี้ยค่ะ
ให้หักอะเจ๊เตะ
ป้าบ
อ่ะก่อนหนูด้วยกันนะ
อ่ะ
ได้เตะแรงเตะแรง
เตะ
เร็ว ลองอย่างนี้
เฮ้ยทำไมมาแตกเอาอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
มาเจ๊มาเจ๊จับบ้างเจ๊จับ
อ่ะตาแจ็ค
จับจับ จับสิมดดำ
เอาเร็ว
เจ๊จับตรงกลางตรงกลางเจ๊
ต้องจับมือตรงนี้ค่ะ
เอาเร็ว
แน่นๆนะเจ๊นะ
โดนกูเอาไม้ตบหน้าเลยนะ
ตรงกลางตรงกลางอ่ะพี่มดดำ
เอาคุณวิวหลบคุณวิวหลบจับไม่ได้แล้วเจ๊นะ จับไม่แน่นนะเมื่อกี้
เอานับหนึ่งสองสามหนึ่ง
เอาไว้เยอะนะ
สองสาม
เฮ้ย
พี่โกง
เฮ้ย
เอ้ย ใจแข็งๆหน่อย
ให้วิวจับให้นะ
เอาวิวพี่วิวดีกว่า
เอาแผ่นเล็ก
วิวจับ
อ่ะ
แจ็ค
เอาข้างไหน
ข้างนี้แหละ
ไม่ใช่ขา
อ๋อขาข้างขวาหนึ่ง
สอง
โอ้โห ขอบคุณวิวมากๆ
เฮ้ย
Thank you ครับพี่
นะและแชมป์ธีรพลที่ตื่นมาคุยกับเราในเช้าวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณครับ
นะครับ
ตื่นมาคุย